แจ้งให้ทราบสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเผื่อใครกำลังขับรถอยู่
ครับ
ครับ
นะครับปตท.แล้วก็บางจากนะครับประกาศลดราคาน้ำมันเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ทุกชนิดลิตรละ50 สตางค์ส่วนน้ำมัน E85 ลดลงลิตรละ30 สตางค์จะมีผลในวันพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปฉะนั้นตอนนี้ถ้าน้ำมันพร่องไปอย่าเพิ่งเติมไปเติมพรุ่งนี้นะครับราคาก็จะทำให้ตอนนี้เบนซิน 91 อยู่ที่ 43 บาท 75 สตางค์นะฮะแก๊สโซฮอล์95 37 บาท 83 สตางค์ต่อลิตรนะฮะแก๊สโซฮอล์91 35 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร E20 32 บาท 38 สตางค์นะครับ E85 21 บาท 68 สตางค์ถูกเลยนะฮะแล้วก็น้ำมันดีเซลเท่าเดิมนะครับ29 บาท 79 สตางค์มีผลพรุ่งนี้ตี 5นะครับ
ครับ
ลดลงมานะครับ
และนี่นะฮะเป็นบัตรคอนเสิร์ตนะฮะที่จะจัด แจกให้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้5ท่านท่านละ 2ใบนะครับชวนแฟนไปดู
ใช่ครับ
หรือว่าชวนใครไปดูก็ได้ถ้าท่านไม่มีแฟน
ใคร
นะครับก็แล้วแต่
เพราะว่าได้2 ใบใช่ไหม
นี่นะฮะ เห็นชัดเจนนี่พี่ป้อม
ครับ
อัศนีนะฮะ อัศนีวสันต์นะครับคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ SCB ให้เธอสีม่วงแบบนี้ SCB ก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นผู้ที่จัดในวันพุธที่
ครับ
30 มกราคมนะครับเวลา 1 ทุ่มที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
ครับ
นี่นะฮะซึ่งก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ของทางธนาคารไทยพาณิชย์นี่ก็จำง่ายมากนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ก็เห็นไหมฮะ02 แล้วก็ 7 อีก 7 ตัว นะฮะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
นี่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิเศษสุดก็คือลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์
เป็นไงฮะ
ก็คือเขา จัดคอนเสิร์ตนี้เอาใจแฟนเพลงของอัศนีวสันต์แล้วก็ขอบคุณลูกค้าของธนาคารโดยเฉพาะ นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางรายการเรานำมาแจกเนี่ยใครก็ได้ที่คุยข่าวเข้ามา
ครับ
ครับ
คุยข่าวเข้ามานะครับ SMS เข้ามา คุยข่าวเนี่ยให้วงเล็บด้านหลังด้วยว่า SCB นะฮะจะได้ทราบว่าต้องการที่จะได้รับบัตรคอนเสิร์ตนะครับ
ใช่ฮะ5 ท่านท่านละ2
นี่
ครับ
ใบนะฮะ
อัศนีและวสันต์นะฮะ
ครับ
เพื่อเอาใจแฟนเพลงแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 5 แล้วนะครับ
ครับ
ของอัศนีวสันต์ที่ธนาคารไทยพาณิชย์จัดขึ้น แล้วก็มันทุกครั้งนะครับที่ผ่านมาและครั้งนี้ก็เช่นเคยนะครับนอกจากอัศนีและวสันต์มาแล้วนะครับก็ยังมีแขกรับเชิญ สุดพิเศษนะฮะซึ่งก็
ครับ
ก็ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครถ้าออกมาเนี่ยแบบกรี๊ดสนั่นน่ะ
เหรอ
ใคร
กรี๊ดนั้นบอกไม่ได้ต้องไปดูเองนะฮะถ้าท่านไม่ได้เป็น1ใน5วันนี้ท่านก็ลองติดต่อซื้อบัตรดู
ใช่ครับ
นะครับที่02แล้วก็777 7777นะฮะ
ส่วนคนที่ร่วมคุยข่าวนะครับส่ง
นี่นะครับ
SMS นะครับหมายเลข 4240666 เช่นเคยอย่าลืมวงเล็บด้วย
ครับ
SCB นะครับ
วงเล็บ SCB นะฮะ
ครับ
หรือว่าจะลงวงเล็บธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ถ้าท่านอยากเขียนยาวๆก็แล้วแต่
แล้วคอนเสิร์ตนี้คงจะไม่มีเหตุการณ์ตีกันแน่
นะครับ ไม่มีฮะไม่มีแล้วครับโอ้เพราะว่า4 ครั้งที่ผ่านมาไม่มีเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าอัศนีวสันต์นั้นมีสุภาพสตรีเข้าไปชมกันเยอะ นะฮะและไม่อยากจะบอกแบบ แขกรับเชิญ
อ้าว อุบไว้อุบไว้อุบไว้
มัน
เหรอ
อุบไว้อุบไว้
นี่นะฮะวันพุธที่30ท่านต้องว่างนะฮะพุธที่30มกราคมเวลา 1 ทุ่มถ้าท่านไม่ว่างก็อย่าวงเล็บมา
อืม
นะฮะ
อยากจะลารายการไปจริงๆเลย
เหรอ
วันพุธใช่ไหม
ใช่
30 มกราคม ไม่เป็นไร
ที่พูดนี่คืออะไรฮะ
ไม่เป็นไร
เวลาไม่ได้อยู่แล้วนะ
ลาไม่ได้
มาคุยข่าวกันต่อไปนะฮะวันนี้พูดถึงวงการบันเทิงแล้วก็มีคนในวงการบันเทิงอยู่คนหนึ่งนะครับไปก่อเหตุโดย ไม่ได้ตั้งใจ นะครับซึ่งก็เป็นข่าวเป็นคราวมาตลอดทั้งวันนะครับก็คือคนที่ ก่อเหตุนั้นก็คือพีปรเมศสิงห์โพนะครับ ซึ่งเป็นดารานักแสดงอยู่ แล้วก็ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็เป็น ร้านอาหารนะครับ ไปนั่งกินข้าวกันที่ฟู้ดแลนด์ในอาคารเอสทองหล่อ คุณประเมศเนี่ยไปกับแฟนนะฮะแล้วก็มีเพื่อนชื่อนพดลอธิบาย ไปด้วย นะครับไปนั่งทานข้าวกัน พอไปนั่งทานข้าวกันที่ฟู้ดแลนด์ที่ทองหล่อแล้วนะครับคุณประเมศกับแฟนเกิดมีปากเสียงกัน แล้วเพื่อนที่ไปด้วยคือ นพดลก็เข้ามาห้ามนะฮะก็ สักพักหนึ่งก็ประเมศก็แยกตัว ไปที่ลานจอดรถเพื่อจะขับรถกลับบ้านนะฮะ แล้วแฟนสาวของคุณพีประเมศก็เดินตามไปที่รถพอเดินตามไปแล้วคือเดินไปเนี่ยแฟนสาวเดินไปพร้อมกับเพื่อนของคุณพีก็คือคุณนพดลเดินไปด้วย ปรากฏว่าแฟนสาวเดินไปแล้วก็ไปทะเลาะอีกยกหนึ่งกับคุณประเมศนะฮะทีนี้ พอทะเลาะข้างนอกดูรุนแรงเลยนะครับ
ครับ
ทางด้านของคุณนพดลก็เข้าไปห้าม ตอนจุดนี้นะตามข่าวทางตำรวจเล่านะครับว่าตอนที่ทะเลาะกันที่ลานจอดรถแล้วก็เพื่อนเข้าไปห้ามคุณพีประเมศนั้นชักปืนขึ้นมาขู่ไม่ให้เข้ามายุ่ง นะเหมือนกับไม่ให้เพื่อนเข้ามายุ่ง
อืม
นี่เรื่องของแฟน
อืม
ปรากฏว่าก็ เพื่อนของคุณพีประเมศคือคุณนพดลเนี่ยเข้าไป คล้ายกับเขาจะไปแย่งปืนหรืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาจนปืนลั่นใส่ศีรษะของเพื่อนคุณพีคือคุณนพดลนะฮะ
อ๋อ
โอ้โห
ลั่นใส่ศีรษะเลยนะฮะโดนรับปืนเป็นขนาด9 มม.เข้าที่หัวกระสุนฝังในด้วย
อืม
แล้วต่อมา เขาเกิดขึ้นตอนเช้าแต่ตอนบ่ายเนี่ยคุณนพดลก็เสียชีวิต นะฮะ ตอนแรกพอเกิดเหตุปืนลั่นปุ๊บคุณพีประเมศหนีเลย
ครับ
นะครับคงจะตกใจหนีไปเสร็จแล้วก็ นำอาวุธเข้ามามอบตัวให้กับทางตำรวจ สน.ทองหล่อนะครับ ซึ่งตอนที่ ยิงเนี่ยก็เจอข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
อืม
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธนะครับ แต่พอคุณนพดลเพื่อนเสียชีวิต คุณประเมศก็เจอข้อหาฆ่าคนตาย
ครับ
นะฮะฆ่าคนตายนะครับ นี่ฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
ปืนผาหน้าไม้นะ
นี่แหละเพราะมีปืนนี่แหละ
มัน มันไม่ควรถูกนำมาใช้เลยอะ
ใช่
โอ้โห
เพราะมีปืนนะฮะถ้าเหตุการณ์นี้ไม่มีปืนการทะเลาะกับแฟนต่อให้รุนแรงแค่ไหนมันก็ไม่ถึงที่สุด
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่พอมีปืนแล้วเนี่ยมันโหอารมณ์คนนี่มันไปได้สุดๆนะ
อืมกลายเป็นว่าคนที่ สูญเสียในครั้งนี้เนี่ยก็คือคนที่ไปห้ามเขา
ใช่
ใช่
นะฮะ
ใช่ เอาวันนี้นะฮะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ มีการแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติ2รายเลยนะฮะ
ครับ
ที่หนีคดีจากประเทศของตัวเองมาอยู่ที่ไทยแล้วก็หลบอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ รายแรกเนี่ยแถลงข่าวจับกุมนายแวดิโนคริสโตเฟอร์เพียรี คนนี้อายุ 28 นะฮะสัญชาติฝรั่งเศส มีอาชีพเป็นพ่อครัวนะครับแต่เขามีหมายจับ ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับข้อหาข่มขืนกระทำชำเราบุคคลที่อ่อนแอกว่าและมีความพิการทางกายนะครับคริสโตเฟอร์เพียรี่เนี่ยฮะมาเช่าบ้านอยู่ที่ ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะฮะ คือเพียรี่เนี่ยเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วก็เข้ามาเป็นเชฟอาหารอิตาเลียนในห้องอาหารหรูแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทนะฮะแล้วก็มีแฟนเป็นคนไทยเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยนะฮะ
ครับ
พอวีซ่าหมดอายุก็ต่อวีซ่าอยู่ตลอดนะฮะหมดอายุก็ต่อหมดอายุก็ต่อจนกระทั่งล่าสุดหนังสือเดินทางของนายคริสโตเฟอร์เพียรี่หมดหน้าประทับวีซ่าก็เลยต้องไปติดต่อที่สถานทูตฝรั่งเศสนะฮะขอทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่ออกหนังสือเดินทางให้เพราะว่าเพียรี่เนี่ยมีบัญชีรายชื่อของผู้ต้องหาอยู่ด้วย พอเขารู้ว่าเฮ้ยตัวเขามีบัญชีรายชื่อผู้ต้องหาอยู่ก็เลยรีบออกจากสถานทูตฝรั่งเศสแล้วก็หนีไปอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ
เออ
หนีไปอยู่ที่ภูเก็ตก็ยังเป็นเชฟอยู่ในโรงแรมระดับ5ดาวแถวหาดสุรินทร์ก็แสดงว่ามีฝีมือในการทำอาหารพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
สถานทูตพอรู้ตัวว่าเพียรี่เนี่ยมาอยู่ในไทยเจอตัวแล้วด้วยแต่หนีออกมาจากสถานทูตนะฮะก็ประสานจากสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดภูเก็ตให้ตามหาจนกระทั่งเช้าวันที่ 16 มกราคมนะฮะ ตำรวจก็ทราบว่านายเพียรี่เช่าบ้านอยู่พื้นที่ป่าตอง ก็เลย ตามเข้าไปจับกลุ่มนะฮะแล้วก็จะต้องส่งตัวนายเพียรี่นี้กลับประเทศฝรั่งเศสนะฮะก็ต้องส่งให้กับสถานทูตแล้วสถานทูตก็จะส่งกลับฝรั่งเศสนะฮะ
อืม
อีกรายหนึ่งเนี่ยเป็นชาวสวีเดนนะฮะ เอริกสันเบรนโอลอฟอิงนะฮะ อายุ 67 สัญชาติสวีเดน คนนี้นะฮะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดภูเก็ตได้รับการประสานจากตำรวจสวีเดนนะฮะแจ้งข้อมูลมาว่าโอลอฟอิงเนี่ย เป็นบุคคลต่างด้าวที่ประเทศสวีเดนต้องการตัว กลับไปดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงแล้วก็หลีกเลี่ยงภาษี เป็นเงินเนี่ยนะฮะคิดเป็นเงินไทยเลยแล้วกันประมาณ100 ล้านบาท
อืม
โอ้โห โกงด้วยแล้วหนีภาษีด้วย100 ล้านบาทแล้วก็หนีมาอยู่ที่ไทย
อืม ครับ
ก็มาอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกัน
โอ้
นะฮะ
โห
จับได้2 ราย
เออโอ้สุดยอดนะฮะ
สุดยอด
อืม อ่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะ
ครับ
เชิญครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ